สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรชาแนลครับ พบกันวันนี้ตอนบ่ายๆกับหวยลาวพัฒนาด่วนโค้งสุดท้ายครับ ก่อนอื่นเราก็มาฟังคำเตือนครับคำเตือนเป็นเพียงแค่แนวทาง และสถิติของตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทุกตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะเป็นเพียงแค่สูตรคำนวณเนาะ ก็มาดูของผลงวดวันที่ 4 กันเลยครับ วันที่ 4 หวยลาวโค้งสุดท้าย ที่เชฟหนุ่มให้ไป 3 เด่น 3 กับ 6 เนาะจับคู่ให้ 3 3 2 3 5 3 6 3 7 มันออก 3 8 2 2 ดูทำไปได้ เข้าแต่ตัวเด่นเข้า 3 เนาะส่วนวันนี้เราก็ไม่เป็นการเสียเวลามาเร็วเคมเร็วด่วนโค้งสุดท้ายครับ ก็ งวดที่แล้วออก 3 8 2 2 เชฟหนุ่มก็ได้จับให้ 3 5 3 6 3 7 ดู ไม่ถึง 38 เนาะ 22 ก็ดันไม่เข้า 32 เข้า 22 ไม่เข้าน้องงวดที่แล้วเข้าตัวเดียว วันนี้ก็มาตามต่อครับกับ ด่วนโค้งสุดท้ายหวยลาวครับ วันนี้วันที่ 7 เนาะ 7 เดือน 10 ปี 64 นะครับ หวยลาว พัฒนา ด่วน โค้งสุดท้ายครับ เด่นนะครับวันนี้เด่น 1นะครับ เด่น 1กับเด่นอะไรเด่น 1กับเด่น 8นะครับ เด่น 1กับเด่น 8 จับคู่ให้ 4 ชุดเหมือนเดิมครับ ตัวเด่นนะครับเมื่อเดี๋ยวเชฟหนุ่มคำนวณไว้ไหนเนี่ย ก็มี ท่าน1นะครับถ้าใครชอบนะครับก็11นะครับ 11 14 15แล้วก็16นะครับอย่าลืมไปกลับนะครับ บนล่าง วิ่งลูดเนาะ รูดด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่เชฟหนุ่มจัดหรือชอบตัวเด่นเชฟหนุ่มก็ลองไปจับดูครับส่วน8นะครับก็จะมี 8 1 8 2 8 5แล้วก็87นะครับ เป็นไงบ้างครับถูกใจกันบ้างไหมเชฟหนุ่มฟันให้วันนี้ที่85นะครับ กับ11นะครับ ก็จะจัดชุดให้ชุด4ตัวเนาะ ชุด4ตัว สัก2ชุดนะครับ4ตัว3ตัว2ตัวมันก็เรียงกันเนาะชุด4ตัวก็จะมี ชุด 4 ตัว 11 ครับ 4 1 1 8 4 1 1 นะครับ แล้วก็ 1 6 8 5 นะครับ ใครชอบชุดไหนก็ลองดูนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางครับ เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มภูทรนะครับ ก็ไม่ถ้าไม่ชอบคู่เด่นเลขเด่นที่เชฟหนุ่มจับคู่ให้นี่ก็ลองจับหรือวิ่งลูดเอาดูนะครับ เพราะว่ามันก็เข้าประจำเข้ามาตลอดเนาะ คลิปนี้เชฟหนุ่มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับมาเร็วเคมเร็วด่วนโค้งสุดท้าย ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆทุกท่านครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ ตัวนี้มันก็จะเป็น2ตัวท้ายบนเนาะ ถ้าใครที่เขา ดูเป็นเขาก็จะรู้เนาะแต่เชฟหนุ่มก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็แต่ก็เอาสูตรมาคำนวณเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ